เอาละถึงช่วงลงไม้ลงมือแล้วโอ้เราได้มาแล้วเนื้อมัตสึสกะเกรดพรีเมียมอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเนื้อจากญี่ปุ่นซึ่งอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันเนี่ยว่าคุณค่าของมันเนี่ยสุดยอดแล้วคือเวลาเขาย่างเขาจะย่างแบบว่าไฟแรงๆเพื่อให้แบบว่ามันเกรียมๆนิดๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยอีกเมนูหนึ่งที่ควรทำที่สุดก็คือก้อย
อือหือ ครับ ลาบ
แต่เป็นแบบญี่ปุ่นได้ไหม
อ๋อได้พี่
เออนะหลายประเทศก็จะทำก็เรียกว่าทาท่าแหละรู้ใช่ไหมที่เป็นเนื้อดิบมาสับๆแล้วทำเป็นชั้นๆแบบนั้นแต่วันนี้เราจะมาทำผสมแบบว่าญี่ปุ่น
อ๋อฮะ ครับ
and ไทยผสมกันแถมเรามีของดี
อ๋อ
เจ้าตัวพริกเผาสาหร่ายญี่ปุ่นแต่ก่อนอื่นตอนนี้เราต้องมีแบบกินไทยๆหน่อยก็ต้องแบบว่ามีแบบหอมเจียวกระเทียมเจียวอะไรอย่างนี้ดีไหม
อืมได้ฮะ
นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมว่าเราตั้งกระทะกันก่อนเลยดีกว่า
ครับพี่
อ่าตามนี้น้ำมันอยู่ไหนโอ้
อยู่นี่พี่
โอ้โหขอบคุณมากน้องเอ้ย อ่ะแค่นี้พอแล้วเพราะเดี๋ยวเราจะแค่ทอดกระเทียมเจียว
ครับพี่
โอ้ลองช่วยแบบว่าซอยๆพวกหอมกระเทียมพี่ได้ไหมแบบหั่นแบบว่าบางๆบางๆได้ไหม
ได้พี่จัดให้พี่
เอาละไปเลยแบบนี้ เอาละโอ้ เราหอมเจียวเราเสร็จแล้วต่อไปจะเป็นเรื่องของกระเทียมละแต่นี่พี่จะบอกให้ฟังนะว่าจริงๆแล้วการทำอาหารเนี่ยนะ
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องยากมันเป็นเรื่องของการฝึกฝนน้องเลยโอ้พูดเหมือนเป็นกูรูว่าแต่ว่าที่สำคัญไปกว่านั้นคืออุปกรณ์ที่เราใช้ในครัวโดยเฉพาะอย่างกระทะเนี่ย คือยิ่งถ้าเกิดเป็นกระทะที่เคลือบผิวลื่นแบบเนี้ยมันก็จะยิ่งดีเพราะเราทำอาหารเนี่ยมันก็จะไม่ติด
เขาเรียกเคลือบอะไรพี่เทฟลอน
เคลือบผิวลื่นใช่ใช่แต่เขาจะเรียกเคลือบผิวลื่นมากกว่านะมันจะทำให้อาหารไม่ติดกระทะอาหารที่เราทำออกมาเนี่ยนอกจากหน้าตาสวยแล้วรสชาติก็จะได้ดีกว่าเพราะว่าเขากระจายความร้อนได้ทั่วคราวนี้มันก็จะไม่ใช่แบบเป็นสุกตรงนี้ไม่สุกตรงนี้มันไหม้เป็นจุดๆนึกออกมาใช่ถูกต้องอันนี้เราก็เจียวกระเทียมอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็เสร็จเดี๋ยวเราจะเริ่มมาทำทาท่าของเราแล้ว
ครับพี่ มันจะกระจายเท่ากันใช่ไหมพี่
เพราะอย่าลืมว่าวันนี้เราจะเน้นคุณค่าของเจ้าตัวเนื้อมัตสึสกะแบบพรีเมียม
ไม่มีแป้งนะพี่วันนี้
no ไม่ใช้เลย no แป้งเลยมีแต่สาหร่าย
โนแป้งเลย ไข่นกกระทาด้วย
yes sir อ่ะถือช้อนไว้เลยก่อนอื่นนะพี่จะเอาเนื้อมาก่อน เอาละ แล้วเห็นไขมันใช่ไหมที่มันออกมา
ครับ
อ่ะเรียบร้อย เอาละโอ้ ถึงเวลาโอ้โชว์แล้ว ให้โอ้ใส่ น้ำมันงาแบบปลายช้อน แบบนั้นแค่นั้นก็สุดยอดน้ำตาลประมาณสักปลายช้อนเหมือนกันอ่ะดูเอา feeling นะนี่คือเอาพอพี่บอกปลายช้อนเราก็ลองดูว่าความรู้สึกเราเป็นยังไงสาเกประมาณครึ่งช้อนชานะฮะประมาณครึ่งช้อนชาอ่ะมิรินครึ่งช้อนชานะ ใส่เข้าไป เรามีซีอิ๊วขาวหรือว่าจะเป็นโชยุก็ได้อันนี้ก็ประมาณครึ่งช้อน กินเผ็ดได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะพริกขี้หนู ฟ้าบ เรามีมะนาวมะนาวเนี่ยมันก็จะช่วยให้เนื้อสุกโดยธรรมชาติ
ครับ
นิดหนึ่ง นะไม่เยอะปุ๊บพี่ใช้แค่นี้อ่าคลุกให้มันเข้ากันแล้วเดี๋ยวพี่จะฝนขิงใส่ขิงไปด้วยนิดนึงบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะคาวหรือเปล่า คราวนี้พระเอกของเราในวันนี้พริกเผา สาหร่ายญี่ปุ่นโปะเข้าไปโอ้คลุกเลยให้เข้ากัน
ครับ
คราวนี้พี่จะโรย งาขาว งาดำปั๊บ คราวนี้เรามีผักชีใช่ไหมอ่ะ
คลุกเคล้าป่ะพี่
คลุกเคล้าครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จปั๊บโอ้ตักใส่ให้มันได้แบบว่าเอาสูงประมาณแค่นี้ก่อนเพราะพี่จะทำเป็นเหมือนประกบสองชั้น
ครับพี่
นะฮะนะปั๊บ เอฟ นะอ่ะโอ้ลงเลยอีกชั้นหนึ่งเอาให้เต็มเลยครับปั๊บนะแล้วโปะไปเบาๆอ่ะฮะแล้วก็เกลี่ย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  คราวนี้เรามีไข่นกกระทาใช่ไหมดรึบ ลงไป อยู่ไหมอยู่ไหม
อือหือ
ร่อง มานะหอมเจียวของเราซึ่งอย่างที่บอกเราไม่ได้ไปแตะแป้งไม่ได้อะไรนะมันก็จะมีความ หอมของมันอยู่แล้วนะฮะโดยไม่ต้องห่วงเรื่องแป้งแล้วก็จะมีความกรึบ ของเจ้าตัวกระเทียมเจียวของเราคราวนี้ผักชี อะไรอย่างนั้นน้อง อ่าให้มันพอดีให้มันสวยงาม อ่ะไปตักเอาไข่ด้วยปั๊บอย่างนั้น ฟึบแยกออกมาแล้วเราก็จะมีพวกกระเทียมมีหอมเจียวใช่ไหม
ตักเข้าไปด้วยครับ
ตักเข้าไปด้วยทีเดียวเลยเชียร์น้อง
ครับพี่ อืม
อืม
อร่อยพี่
ใช่ไหม
อืม
มันจะนวลๆรสชาติของไอ้เจ้าแตมแยมสาหร่ายก็จะขึ้นมาเพราะฉะนั้น
อืม
เราจะปรุงไอ้ตัวเนื้อเนี่ยเราจะไม่ปรุงแบบ ให้มันจัดจ้านจนเกินไปแต่ให้มันมีกลิ่นทุกอย่างรวมอยู่ในนี้นี่
เอาอีกเหรอพี่
เอาเลยนะนี่ชอบจริงใช่ไหมเนี่ย
หิวพี่
หิวเอาตามนั้น นะครับท่านผู้ชมก็ลองทำมาดูอย่างที่บอกถ้าไปหาซื้อเนื้อเองเนี่ยก็ลองเลยนะครับผม ใช้นิ้วสลอยแล้วส่วนเจ้าตัวนี่พริกเผาสาหร่ายตัวนี้เนี่ยมาได้เลยที่ร้าน nippon kai นะครับทองหล่อซอยเก้าตัดกับสุขุมวิทห้าสิบสามเอาเป็นว่าวันนี้พี่ต้องขอขอบคุณโอ้มากที่มาอยู่เป็นเพื่อนพี่
ครับ ยินดีครับพี่
ช่วงไหนถ้าพี่เลมันไม่อยู่เนี่ยพี่ขอแบบ ขอเอาเราอีกนะ
ได้พี่ช่วง
นะเพราะพี่มีความรู้สึกพอเรามาแล้วชีวิตพี่ดีดี
อยู่ในห้องแอร์
อยู่ในห้องแอร์
ได้พี่
ตามนั้นแล้วเที่ยวหน้าเดี๋ยวมาดูถ้าโอ้กลับมาอีกว่าเราจะไปไหนและเที่ยวหน้าสัปดาห์หน้าพี่เลกลับมาแล้วเขาจะพาผม ไปลำบาก ตักตำที่ไหนก็เดี๋ยวว่ากันวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากครับผมที่อยู่กับครัวคริตจานหลักหรือ เค เค เจ แอล ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าช่องสาม เอส ดี วันนี้ผมกับโอ้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่คิดครับ
แล้วก็ปลาร้านเรา
อุ๊บนั่นไง
นั่นไงไม่เป็นไรอันนี้แดดเดียวน้อง
ค่ะ
อ่าเขาตากแดดเขาแข็งเขาแข็งนะครับตอนนี้เดี๋ยวพี่ตังกับโอ้นะพี่นะผมไปละ
เอา
<laughs>
พี่คิดครับพี่ตุ๊กสวัสดีครับ
ค่ะ <chuckles>
วันหลังพี่จะพาน้องไปกินอะไรแปลกๆวันนี้จริงๆแล้วพี่ก็ต้องแบบขอบคุณนะได้อานิสงส์นะฮะพอเป็นโอ้นะพี่ได้อยู่แอร์ชีวิตดีดีพี่ได้แบบอยู่ร้านแบบในเมืองดูดี
ลูก เอาปกติพี่คิดไม่ได้อยู่แอร์พี่
พี่ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนพี่มันเป็นบ้าอะไรของมันนะพี่ชายเราเนี่ย
ครับพี่
มันชอบพาพี่ไปตากแดดนะไปดูจระเข้อย่างนี้นะ
adventure พี่สาย adventure
โอ้ ร้อนเดี๋ยวฝนก็ตกถ่ายไม่ได้เดินนี่เวลาจะเดินจากที่นึงไปที่นึงโอ้โหเป็นกิโลรายการครึ่งชั่วโมงอยู่ในเมืองก็ได้